สวัสดีครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ที่จะถึงนี้ ทางช่องได้คัดเลขเด่น เลขตั้งธงที่น่าจะมีโอกาสเข้าเส้นชัย ผมจึงนำมาลงแบ่งปันให้ได้รับชมกันในวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ และเลขเด่นที่ว่าก็คือเลข 3 ครับสำหรับเลข 3 ในสายตาของผม ถ้าอยู่ในเลขหลักหน่วย จะมาบ่อยสุดตามปฏิทินหวย มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ ดูได้จากสถิติหวยในปี 67 เวลามาก็มาต่อเนื่องเป็นช่วงระยะระยะ อย่างเช่น ต้นเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมมา 3 งวด ต่อด้วยมิถุนายนถึงกรกฎาคมมา 4 งวด และปิดท้ายพฤศจิกายนถึงธันวาคมก็มา 4 งวดติดเหมือนกัน พอสิ้นปีรวมๆกันแล้วเลข 3 มามากถึง 12 งวด ประกอบกับการออกเลขรางวัลในงวดปัจจุบันในปี 68 มีรูปแบบคล้ายคลึงในช่วงปี 66 กล่าวคือจะมีตัวเลข 1 ตัวในงวดเก่าแล้วจะวนมาออกในงวดใหม่ หรือก็คือจะมางวดเว้นงวด ดังเช่น ในงวด 16 พฤษภา 2 ตัวบนออก 03 แล้วก็เว้นมาออกในงวด 16 มิถุนา แต่ข้ามมาออกเลขท้าย 2 ตัวล่างแทนออก 30 แล้วก็ตามด้วย 16 กรกฎาโยกกลับมาออกที่ 2 ตัวบนเหมือนเดิม แถมออกเลขรางวัลซ้ำ 30 ขณะที่ภาพสถิติตารางหวยในงวดปัจจุบัน สัญญาณแรกเลยก็คือในงวด 16 ธันวาปี 67 2 ตัวล่างออก 21 แล้วก็เว้นมาออกในงวด 17 มกราคม 68 ยังย้ำที่เลขท้าย 2 ตัวล่าง แต่คราวนี้ออก 23 และภาพยิ่งชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในงวด 2 มกราคม 2 ตัวบนออก 09 ในงวด 1 กุมภา 2 ตัวบนออก 00 มีเลข 0 แม้กระทั่งในส่วนเลขท้าย 2 ตัวล่าง ก็มาเลข 51 แล้วก็ยังย้ำออกที่เลข 51 เหมือนจงใจ ถัดมาเรามามองที่เลข 3 เลขคัดของเรากันบ้าง จะเห็นว่าเดินหมากมาตั้งแต่งวด 16 ธันวาปี 67 แล้ว ในชุด 2 ตัวบนออก 6 3 แล้วก็เว้นมายัง 17 มกรา 68 แต่งวดนี้ตกเลขท้าย 2 ตัวล่างแทนออก 2 3 ถ้าเดินตามเส้นลายสันนิษฐานนี้โอกาสเลข 3 จะมาในหลักหน่วยมีสูง ถ้าใครชอบเลข 3 ในชุด 3 ตัวบน ผมแนะนำชุดเลข 4 8 3 4 8 3 ขณะที่ชุด 2 ตัวบนหรือ 2 ตัวล่างต้องเลือกเล่น อย่างชุดเลข 4 3 6 3 8 3 4 3 6 3 8 3 ทั้งนี้ถ้าพี่ป้าน้าอาท่านใดเลือกชุดเลขได้แล้ว อย่าลืมกับเลขเล่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ